ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ได้มาเยี่ยมนะครับแปลงของตัวแทนแล้วก็ของลูกค้าเนาะ รู้สึกว่าแปลงการปลูกก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกัน
ครับผม
นะครับในแปลงนี้ก็ใช้มันสำปะหลังในการปลูกพืชแบบผสมผสานเนาะในการที่จะมีรายได้ในระหว่างปีในการรอไม้โตไปด้วยนะฮะผมคิดว่าเป็นเป็นแนวคิดที่ดีนะครับวันนี้ก็
ครับ ผม
อยากให้พี่ธวัชชัยนะครับแนะนำตัวซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่ในดูแลในเขตอำเภอดงหลวงเนาะทั้งหมดเลย
ครับผม ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็การประสานการตัดไม้การซื้อไม้อะไรต่างๆก็ต่อไปก็จะเป็นพี่ธวัชชัยนะฮะที่จะประสานงานกับบริษัทนะครับในการรับซื้อ
ครับผม
นะครับแล้วก็ บริษัทก็ได้ออกมาเยี่ยมนะครับหลังจากห่างหายที่โควิดไปตั้งสองปีแล้วผมก็ เพิ่งจะเดินสายในการออกคลิปนะครับในวันหยุดราชการนะครับก็พยายามจะออกเยี่ยมลูกค้าของตัวแทนทุกท่านนะครับอยากให้พี่ธวัชชัยแนะนำนะครับว่าที่นี่อยู่ที่ไหนนะครับ มีการปลูกไปแล้วอันนี้อายุกี่เดือนมีปัญหาอะไรไหมปลูกไปแล้วมันอัตราการเจริญเติบโตเป็นยังไงที่ปลูกแซมกับ มันสำปะหลังนะครับพืชหมุนเวียนของเราครับ
ครับผมครับผมผมอู๊ดหงมู่ครับเรียกอีกเป็นตัวแทนจำหน่ายครับผม ที่นี่ก็อำเภอดงหลวงครับ
ครับ
อำเภอดงหลวงตำบลผังแดง จังหวัดมุกดาหารครับ
อืม
ถ้ามี ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็มาโทรมาสอบถามได้ครับผมครับ
ที่เบอร์อะไรก็ฝากไว้เลยครับพี่
ครับเบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า สองครับผมครับ
หากลูกค้าท่านใดที่สนใจแนวคิดการปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ ไม่ต้องรอว่าจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวใช่ไหมฮะ
ครับผม
การปลูกไม้ต้องอาศัยระยะเวลาหน่อยก็คืออาจจะปลูกกว่าจะได้ผลผลิตก็สิบกว่าปีนะครับ
ครับ ผมก็ปลูกมันเผื่อมีเผื่อมีค่าใช้จ่ายเป็นปุ๋ยค่าปุ๋ยค่าคนงานที่ดูแลก็ปลูกมัน
อ่า ครับ อ่าปลูกไปแล้วทั้งหมดกี่ต้นครับท่านครับส่วนนี้
พอได้ช่วย ส่วนนี้สามร้อยต้นครับผม
สามร้อยต้นก็น่าจะพื้นที่น่าจะอยู่ที่ประมาณสามไร่
สามไร่ครับผมครับ
นะสามไร่ก็คือไร่ละประมาณร้อยต้นท่านก็ปลูกแซมระหว่างมันสำปะหลังนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีแปลงของน้องณัฐพงศ์นะครับหรือน้องเบ้งนะครับด้วยก็อยากให้แนะนำว่าปลูกไปแล้วมีปัญหาอะไรไหมครับ
ก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนมากก็ปลูกง่ายโตเร็วครับ
อันนี้อันนี้ประมาณกี่เดือนที่เราปลูกไปแล้วครับ
โตเร็ว
สี่เดือนครับ
อ๋อสี่เดือนแต่มีมีปัญหาอะไรไหมการดูแลใส่ปุ๋ยพี่แนะนำหน่อยว่าหลายๆคนเผื่ออยากจะปลูกเอ๊ะ ทำแบบพืชไร่หมุนเวียนอยู่แล้วเนี่ยจะเอาแนวคิดไม้ตัวนี้ไปปลูกแซมได้ยังไงนะครับอ่าอยากให้แนะนำเกษตรกรและผู้สนใจที่จะปลูกไม้ตัวนี้ด้วยครับ
อ๋อใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็ปุ๋ยสูตรเสมอครับผม
อืม
ผมใส่ รอบเดียวครับ
ใส่รอบเดียว
ใส่รอบเดียวสี่เดือนครับสี่เดือนโตได้ สองเมตรกว่าก็มีครับสองเมตรสามเมตรได้ก็มี
อ่ะ อันนี้ก็พยายามใช้ต้นเล็กใช่ไหมครับมาปลูกมันก็จะติดง่ายและไวกว่าแล้วก็การการดูแลเนาะอยากจะแนะนำยังไงครับแนวแนวคิดยังไงที่ที่อยากให้ชาวดงหลวงนะครับ
ครับผมต้นเล็กต้นเล็ก
อ่ามีเงินออมในอนาคตนะครับกับการแนวคิดการเล่นไม้พยุงเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นพื้นที่สีแดง
อ๋อครับผมครับผม พื้นที่สีแดงนะครับผมคือประสบการณ์ผมผ่านมาก็เมื่อก่อน
อ่า
ไม้มันลายสวยครับที่ดงหลวงมุกดาหาร
อ่าอ่า
เป็นไม้ที่นายทุนจากต่างประเทศต้องการมากครับต้องการ
แต่ก่อนก็ถือว่าเป็นไม้ไม้พยุงที่มีการลักลอบ
ลักลอบผิดกฎหมายนะครับ
อ่าเป็นพื้นที่ที่หนักที่สุด
หนักที่สุด
นะเนาะที่ที่ที่เขตดงหลวงนะฮะที่มีการขนไม้เถื่อนตัดไม้เถื่อนก็จับกันระเนระนาดเลยใช่ไหมฮะยุคนั้นอ่า
ครับผมครับ ครับผม แล้วราคาแพง
ราคาแพง
ก็เลยก็เลยแต่พันธุ์นี้เนี่ยคือสิบห้าเท่านะครับ
อ่าอ่าอ่า
แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่า
ครับ
มันก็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 โตเร็วแล้วก็เลยน่าน่าสนใจครับผม
ก็อย่างที่ว่านะครับก็คือไม้ไม้ในตระกูลพยุงทั้งหมดเนี่ยนะครับที่จริงเราก็คุ้นเคยกับพยุงไทยเนาะซึ่งมันก็มีการลักลอบตัดออกจากป่าก็ทำแบบผิดกฎหมายกัน นะครับแต่เดี๋ยวนี้มาตราเจ็ดอ่าพรบป่าไม้ก็ อ่าประกาศออกมาละนะครับให้ปลูกได้บนพื้นที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือพยุงไทยมันมันโตช้าไปหน่อย นะฮะกว่าจะให้ผลผลิตแล้วก็ประเด็นสำคัญคือณตอนนี้นะฮะก็ยังไม่สามารถที่จะส่งออกนอกประเทศได้แต่สามารถที่จะตัดทำการซื้อขายได้ปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์ในในบ้านเราได้แต่เราก็คง ไม่รอระยะเวลานานขนาดนั้น ในจุดดีของสายพันธุ์พยุงอีกอย่างหนึ่งคือพยุงนอกเนี่ยราคาน่ะ มันราคาสูงกว่าพยุงไทยถ้าเทียบกับคลาสเนี่ยก็คือตัวพยุงจีนนะครับพยุงเวียดนามเนี่ยจะติดอยู่
ครับผม
class one เลย แต่กลุ่มของพยุง ไทยเนี่ยจะติดถามว่าสูงไหมสูงจะจัดอยู่ในกลุ่มของ high-end เวลาเขาจัดลำดับไม้นะครับ ประมาณนั้นก็อย่างที่พี่ว่าน่ะราคามันก็ แพงต่างกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของราคา เอามาก็จะไล่มาว่าพยุงไหหลำพยุงเวียดนามราคาติดอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่แล้วครับสลับกันขึ้นลง นะครับส่วนพยุงอันดับสามอันดับสี่เนี่ยจะเป็นกลุ่มของสายพันธุ์ของฝั่งเวียดนามเออไม่ใช่สายพันธุ์ของอินเดีย นะครับที่เขาเรียกพยุงอินเดียนะฮะก็ถัดมาถึงจะเป็นพยุงไทยนะครับ นั่นคือเรื่องของการไล่ลำดับนะครับไล่ลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองก็คือเราจะทำยังไงให้มัน ปลูกไปแล้วอยู่ภายใต้ข้อกฎหมาย นะครับแม้ว่าพยุงไทยโอเคนะครับถ้าใครอยากจะปลูกก็ไปติดต่อได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขอกล้าไม้ฟรีแต่พยุงสายพันธุ์นอกเนี่ยมันไม่ใช่ถิ่นกำเนิดอยู่บ้านเรามีการนำเข้ามาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่างๆก็คือจะต้องมีเอกสารควบคุมแล้วก็มีการลงทะเบียน
ครับผม
ต้นไม้ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้กับบัญชีสองไซเตสนะครับกรมวิชาการเกษตรเพราะฉะนั้นใครที่จะผลิตและจำหน่ายก็จะต้องดำเนินการทำตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
ครับผม
อย่าไปซื้อกล้าเถื่อนมาปลูกประเด็นสำคัญก็คือการซื้อกล้าเถื่อนมาแล้วเราไม่รู้จะขายให้ใครนอกจากที่จะไม่มีเอกสารควบคุมต้นไม้แล้วเนี่ยไม่มีเอกสารที่จะระบุที่มาที่ไปไม้แล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะส่งออกนอกประเทศได้เช่นเดียวกัน นะครับอันนั้นเป็นเรื่องอันตรายเลยแหละ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้มันมีการลักลอบเข้ามาเยอะนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านบ้างอะไรเพื่อนบ้านบ้างเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนทำ หรือปลูกไม้เนี่ยก็อยากให้อยู่ภายใต้ข้อกฎหมาย นะครับเราก็จะได้สบายใจตอนที่เราจะตัดแต่อย่างน้อยนะครับก็ ผมให้ความมั่นใจนะครับกับเกษตรกร ทุกท่านนะครับที่เอาต้นกล้าพันธุ์จากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ไปเนี่ยรับรองว่าเป็นต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายกับไซเตสไว้แล้วเพราะไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ติดมาในบัญชีสองเนาะ
ครับผมครับ
นะครับก็ต้องทำตามข้อกฎหมายก็อย่างที่ผมว่า อยากจะเชิญชวนอะไร เกี่ยวกับการเปลี่ยนแนวความคิดนะครับการปลูกไม้ในเขตบ้านเราครับ
เอาในเขตแบบ เอาภาษาท้องถิ่นบ้าน
อาจจะพูดภาษาท้องถิ่นบ้านเราได้เลยครับ
เลยก็ได้ ที่อำเภอหนองหลวงจังหวัดมุกดาหาร
อ่าคุณคุณตาครับคุณตา
<laughs>
คุณตานี่ก็ปลูกไปกี่ต้น
ผมปลูกต้นเดียวครับ
อ่าปลูกต้นหนึ่งนะฮะต้นหนึ่งแล้วก็มาดูแลนะครับเพราะว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยมันมันอ่าเราควบคุมจำนวนในการขึ้นทะเบียนแล้วก็เราจำหน่ายต้นไม้ไปให้ใครเราก็มาเยี่ยมและมาดูแลนะครับ
ครับ ปลูกบ้านหน้าเข้าหน้าบ้านครับ
อ่านะครับจะจะปลูกเพิ่มไหมครับ
ยกโยจะปลูกเพิ่มอีกผมอีกปลูกในสวนนี่กันมันมี
อ่า อ่าแต่ตอนนี้ก็ทำมันสำปะหลังอยู่
บริทำครับทำ
อ่าบ่ได้ทำ
ยางพารา
อ๋อทำยางพารานะครับ
อ่าพารายางพารามันขึ้นสูงแล้ว
อ่าสูงแล้วทีนี้เราอาจจะปลูกรอบๆนะครับสวนยางเราก็ได้
ครับ รอบก็ได้ผมมีอยู่มันปลูกก็แต่พอได้ปลูกอยู่ดอก
อ่ามั่นใจไหมบริษัทมาเยี่ยมถึงที่แล้ว
มั่นใจครับ
อ่าอ่าขนาดต้นเดียวนะฮะมันอ่า
มั่นใจ มั่นใจ
ทีนี้
ต้นเดียว
ต้นเดียวดูแลให้มันโตอย่างน้อยเราก็มา
ครับ ครับครับ
มาให้กำลังใจแล้วผมจะมาเยี่ยมทุกปีนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่มาแค่ปีนี้แล้วก็ห่างหายกันไป
ครับครับครับ มั่นใจอยู่แล้ว
บริษัทก็จะออกติดตามลูกค้าที่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมถึงที่
ครับผม
หลายๆคนมากนะฮะที่ซื้อกับบริษัทไปแล้วเรายังไม่ได้ออกเยี่ยม นะครับก็อย่างว่าด้วยสถานการณ์นะครับกับเราก็ปรับตัวตามสถานการณ์ตอนนี้วัคซีนเราก็ได้รับการเพิ่มขึ้นมากละ นะครับบางคนก็ฉีดสองเข็มนะครับบูสเข็มสามนะครับอย่างเช่นพวกผมออกมาได้นะผมก็อ้าวได้รับการฉีดวัคซีนทั้งหมดละก็เริ่มจะไล่ ออกเยี่ยมลูกค้าทุกท่านนะฮะถ้าลูกค้านะครับท่านใดที่บริษัท เราหรือที่ตัวแทนยังไม่ได้ประสานไปเนาะในเรื่องของการดูแลก็
ครับผม
ให้ตัวแทนหรือให้ลูกค้านะครับสามารถโทรมาที่เบอร์บริษัทหรือโทรมาเบอร์ตรงที่ของผมได้เลยที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับก็โทรมาสอบถามข้อมูลได้เลยแล้วก็โทรนัดนะครับเราก็จะออกไปเยี่ยมแล้วเพื่อไปรีเช็คต้นไม้นะครับทั้งหมดที่เอาเอาจากบริษัทไปว่ามันรอดกี่ต้นมันคงอยู่กี่ต้น
ครับผมครับ
แล้วก็ปีหน้านะครับถ้ามันครบสามปีเมื่อไหร่ในแต่ละแปลงเราก็จะเริ่ม สามปีถึงห้าปีเนี่ยนะครับแต่ปกติเราก็อยากให้ถึงห้าปีแต่ไม่เป็นไรถ้าแปลงไหนที่พร้อมได้รับการขึ้นทะเบียนเนี่ยเราจะดำเนินการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกให้สำหรับลูกค้านะครับโดยเรามีแผนกำหนดการนะครับของบริษัทออกมาละนะครับ จะเริ่มไล่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ
เก็บผมทำให้นึงบริษัทผมทำแบบนี่พันหมื่นเนี่ยให้ผมซื้อผมบ่มีเงินนี่แต่บริษัทที่ให้บ่
อ่า อ่าตัวตัวซื้อเนี่ยเราก็ค่อยประหยัดเงินในการซื้อครับค่อยซื้ออย่างเช่นเรากินเหล้าเดือนละสามขวดเราก็เหลือลดเหลือลงสักหนึ่งขวด
บ่ได้บ่แม่นเด้ หัวหน้าแต่ผมคนบ่หาเงินบ่เป็น
อ่าอ่า
ครับผมคน หาเงินบ่ได้
อ่าอ่าอ่า
ผมผู้ช่างผมก็บ่มีนะอันนี้ผม
อ๋อเอาเอาที่ยางพาราก็ได้ครับกรีดยางพารา
ผมเห็นแต่ใบนี้นะผมจะซื้อปลูกได้
แค่นี้เราก็เอารายได้จากการกรีดยางพาราอย่างนี้ครับคุณตาคือโอเคละในเรื่องของราคาเก้าพันเนี่ยเราค่อยๆทยอยซื้อตามกำลังเพราะว่าหนึ่งบริษัทก็มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการแค่นั้นเองเพราะว่าบริษัทไม่ได้มีนโยบายว่าเอ้ยรับกล้าไปปลูกก่อนนะนะครับ
อ๋อ
บ่
แล้วก็มาผ่อนทีหลังเนื้อมาฮะ
แต่
ใครมีกำลังเท่าไหร่ก็ค่อยซื้อไปเพราะว่า บริษัทก็มีค่าใช้จ่ายในการดูแลอย่างเช่นในการนำเมล็ดเข้ามาเนี่ยก็มีบัตเจ็ตละ ในการดูแลลูกค้าหรือเกษตรกรทั้งประเทศเนี่ย เราก็มีบัตเจ็ตค่าใช้จ่ายละอย่างเช่นการเดินทางไปเยี่ยมลูกค้าหรืออะไรเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแต่เราก็ไม่ได้เก็บกับลูกค้าเนอะไหมฮะ
โอ โอ้ โอ้ บริษัทเนี่ยมาเยี่ยมซื่อๆเนาะแต่ผมบ่ปลูกนี่ให้ผมซื้อ
อ่า อ่ามาเยอะ อ่าใช่ครับใช่ครับครับก็
ครับๆๆโอ้ บ่
ก็ค่อยค่อยๆซื้อไปตามกำลังนะฮะ
โอ
แล้ว
้
ตามกำลังครับ
ก็ไม่แนะนำให้ไป
เข้าใจว่าดี
ไม่แนะนำให้ไปกู้หนี้ยืมสินมีเท่าไหร่ก็ค่อยซื้อไปหนึ่งต้นสองต้นก็ยังดีตามกำลังอย่างเช่นเราอาจจะปีนี้เรากรีดยางพาราได้เยอะอาจจะแบ่งมาซื้อต้นกล้าพันธุ์เริ่มปลูกก็สักสองต้นสามต้นสิบต้นร้อยต้นก็เอาตามกำลังนะครับ
ครับครับ เออ ครับผม โอ
แต่เราก็ต้องแบ่งค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งไว้ใช้จ่ายในครอบครัวไปด้วยนะครับ
้ ครับๆๆๆโอ้เข้าใจว่า
แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการหลอกนะครับการหลอกก็คือมันก็มีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับสิ่งที่เราอยากจะเตือนก็คือ
บ่เลยว่าแต่นี่เป็นผู้หน้าเนาะมาเพาะพันธุ์เหมือนครับผมก็ซื้อนำบุญ
นะครับมิจฉาชีพ ครับครับ อ่าก็ก็ซื้อกับตัวแทนถูกแล้วครับเพราะ
ครับผมครับครับ
ครับซื้อนำตัวแทนนี่นี่คันตัวแทนลอกก็เป็นเรื่องนึงนี่
ราคาก็เท่าๆกัน อ่าใช่ใช่ใช่ก็ตัวแทนเขาก็จะขายก้านในราคาที่ตามมาตรฐานตามบริษัทที่กำหนดนั่นแหละครับ
อา อา ครับครับ
อ่าแล้วก็คงไม่มีอ่าแพงมากกว่ากันอย่างน้อยเขาอยู่ในพื้นที่เขาดูแลได้
ครับผม
อย่างน้อยตัวแทนก็ปลูกก็เห็นก่อนละ วันนี้ไม่ได้เชื่อบริษัท วันนี้ไม่ได้เชื่อตัวแทน รอให้ทางเราขายก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยเดินตามเราก็ได้นะครับ
ใช่
อ่า เนื้อไหมฮะ การปลูกไม้เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องชาวดงหลวงของเรานะครับ ถ้าหากสนใจนะครับในเรื่องของต้นกล้าพันธุ์และก็การดูแลเนี่ย เราให้ความเชื่อมั่นได้เลยว่าเรามาดูแลทุกปีอยู่แล้วนะครับ เราจะออกเยี่ยมทุกแปลง อย่างเช่น ลูกค้าของของของพี่ธวัชชัยเนาะ
ครับผมครับ
นะครับ ที่อยู่อยู่อำเภออะไรนะ อยู่ไกลนะอยู่อุบล
โอ้ อำเภอตะการพืชผล
อ่าอำเภอตะการเดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมลูกค้าของท่านด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นตัวแทนก็ต้องส่งข้อมูลมาให้เราด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าบางทีเราก็จะได้ออกช่วยและติดตามนะครับ มันมีหลายแปลงมากที่เรายังไม่ได้ออกพื้นที่นะครับ การมาแต่ละปีเนี่ย เราเพื่อมาให้ความมั่นใจว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งสิ่งที่เกษตรกรปลูกไปไปแล้วนะครับ เรามาเพื่อเพื่อติดตามว่าต้นไม้ที่ปลูกไปแล้วเนี่ยมันโตขนาดไหนละ ซึ่งบริษัทจะทำการเตรียมการวางแผนนะครับ การประเมิน การประเมินในรอบของความสมบูรณ์ของไม้ในแต่ละปีที่เราจะดำเนินการตัดและส่งออกนะครับ ว่าแปลงไหนที่มันมีความสมบูรณ์และไม้ได้ขนาดก่อน เราก็จะเริ่มไล่เรียงนึกออกไหมฮะในการบริหารจัดการตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของบริษัทไป
ผมถามนิดนึงหัวหน้า
ครับ
คือว่าเราปลูกแล้วไม้เนี่ยเราสิเอาปุ๋ยตัวใดมันยังสิขึ้นเร็วโตไว
โดยปกตินะครับการปลูกไม้พวกนี้เนี่ยนะครับ ตามที่แปลงใหญ่ๆที่เขาปลูกกันอยู่ที่เวียดนามอยู่ที่จีนเนาะ ปุ๋ยคอกเนี่ยดีที่สุดคือปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่นี่ดีที่สุดเลยนะที่เขาใช้บางทีเขาเอาเป็นกระสอบปุ๋ยใส่เป็นกระสอบปุ๋ยแล้วไปวางตามจุดนะครับแปลงของเขาเลยนะครับก็ปาด
ถ้าถ้าอย่างนี้เรา
ค่อยให้มันซึมซับเข้าไป
เราวางรอบโคนมันได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับแต่ก็หลายๆแปลงที่ผมไปเยี่ยมมาก็คืออย่างเช่นแปลงยางพาราบางบางขี้ไก่บางบางคนก็เอามาไว้ที่บริเวณโคนบางแปลงเขาก็เอาวางไว้ใส่กระสอบปุ๋ยวางไว้ระหว่างกลางระหว่างต้น นะครับกระจายเลยนะครับปีนี้ก็ปล่อยให้มันค่อยๆชะล้างแล้วก็ต้นไม้ก็จะเดินหาอาหารนะครับได้เองและอีกวิธีหนึ่งคือให้ดูแลเหมือนยางที่ผมแนะนำนะใครที่เคยปลูกยางแล้วเนี่ยปลูกยางอย่างไรดูแลยางอย่างไรบอกเลยให้ดูแล
ผม
ไม้ชนิดนี้แบบนั้นแหละ
เออผมปลูกยางเนี่ยเนาะปลูกครั้งแรกได้สิบห้าวันน่ะพระเจ้าให้ใช้ปุ๋ย
อืม
ใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ยมันใช้ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรีย
อืม
อ่าแต่มันโตเร็วเติบเด้
อ่า
ครับผมเลย
ให้ดูแลเหมือนยางพาราก็ได้ครับเพราะสภาพพื้นดินของแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันบางคนถ้ามีปุ๋ยขี้ไก่ก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่บางที่ถ้าจะเร่งด้วยปุ๋ยเคมีด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีมากมันก็จะทำให้เราสิ้นเปลือง นะครับมากกว่าเดิมนะครับ
ครับครับ
ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนี่แหละครับสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนี่แหละนะครับหรือถ้ายังไม่มีหาไม่ได้ก็ใช้สิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ได้ครับปีหนึ่งบางคนถ้ามีทุนเยอะหน่อยถ้าต้องการเร่งก็สองครั้งต่อปีบางแปลงก็ใช้ปีละครั้งนะครับจริงไหมฮะเพราะพวกนี้มันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องต้องการอยากได้ไม้ที่มันโตด้วยแล้วก็ต้นไม้ก็อยากให้ได้ตามกำหนดระยะเวลาที่เราเซตไว้นะครับสิบสองปีควรได้ขายละนะครับหรือบางที่เขาดูแลดีอาจจะสิบปีก็ได้แต่แก่นของไม้จะต้องได้หกนิ้วขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มขายได้ละนะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของการรับซื้อนะครับฝากอะไรไหมครับจะเชิญชวนไหมครับแนวคิดวันนี้เรามายืนอยู่สวนมันสำปะหลังเลยแหละ
เอา เอาท้องถิ่นแล้วก่อนเลยครับเพราะว่าท้องถิ่นอำเภอเราเชิญชวนว่ามันดียังไงนะ
เออลองปลูก ตัวใหม่ดูครับใช้คือผมทีแรกมาหาจะหาพืชปลูกตัวใหม่ดู
ครับครับ
ตัวนี้น่าสนใจมากกว่าครับตัวนี้เป็นพืชใหม่น่าลองครับ
เป็นวัยรุ่นยุคใหม่ด้วย
เป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะฮะเป็นวัยรุ่น
ครับ
<laughs> ต้องการหาพืชที่ราคา
หาก หากใครจะขออนุญาตเข้าเยี่ยมชมวิธีการดูแลเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนครับ
ดีๆแพงๆ ครับผมครับ
ติดต่อได้โดยตรงเลยครับถ้าอยู่ใกล้ๆเขตใกล้ๆแถวบ้านบ้านครับ
อ่าฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับถ้าสมมติว่าโทรหาพี่ธวัชชัยไม่ติด
ครับผมครับพี่คงเบ้งก็ได้
ครับ
อ่าพี่ของเบ้งก็ได้อ่าพี่ของเบ้งอ่าฝากเบอร์ไว้หน่อยครับเบอร์อะไรครับ
อ่าคงเบ้งฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าหกเจ็ดสองหกเจ็ดสองห้าหนึ่งครับ
อ่าแล้วก็เบอร์พี่ธวัชชัยครับ
ก็ศูนย์หกห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าสองครับผมครับ
อ่าก็สามารถโทรมาได้ประสานได้ที่ทั้งสองเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเป็นกังวล ไม้ในปลูกไปแล้วจะกินอะไรหลายๆคนพูด
ครับ
ปลูกไปแล้วจะขายที่ไหน
ครับผมครับ
คำว่าปลูกไปแล้วจะกินอะไรก็คือเราต้องเปลี่ยนแนวความคิดคือปลูกพืชแบบผสมผสาน
ครับผม
ไม้นี่ต้องอาศัยระยะเวลาอยู่แล้วเนาะ นะครับสิบกว่าปีถ้าดูแลดีแต่บางคนเนี่ยไม่ดูแลเลยอาจจะปลูกทิ้งปลูกขว้างมันอาจจะนานกว่านั้นก็ได้อันนี้เป็นเรื่อง
ครับผมครับ
ปลูก
ปกติของธรรมชาติไม้
ปลูกเพื่อเป็น
มันปลูกหลายชาติมันต้อง
เงินออมในอนาคตครับ
ครับใช่ใช่
ดูแลแหละเนาะมันก็ดูแลเนี่ยมัน
อืม
ครับ
ปลูกหลายต้นเนี่ยแค่ปลูกต้นเดียวเราปะตามภาษาเลยวันนี้
ตัวอ่าตัวต้นเดียวของคุณตาเนี่ยโตหรือยังฮะ
ตัวเติบเต็มเลย
สวยยังปลูกปลูกกี่เดือนละ
ผมได้ไป ผมได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ
โย่บ่จักปีได้นี่ผม
อ่าป
คนีอ่านหนังสือบ่ได้ผม
ปีเจ็ดเดือนได้แล้วครับ
อ๋อครับ
เออ
ปีปีเจ็ด
ครับ
ผมบ่ได้โรงเรียน
เดือน อ่า
อืมอืมอืม
เออผมบ่ได้โรงเรียนอ่านต้นหนังสือบ่ได้
ผมมีข้อมูลเก็บไว้ครับ
อืม ครับครับก็ฝากพี่ธวัชชัยดูแลคุณตาด้วยต้นเดียวเราก็ต้องดูแลให้ท่าน
ครับผมครับ ครับผม
นะครับส่วนท่านกรีดยางได้แล้วอาจจะเพิ่มจำนวนขึ้นให้ก็ให้ประสานพี่ธวัชชัยเนาะ
ครับ
อ่าน่าจะกรีดยางปีหนึ่งได้เยอะอยู่ไหมครับคุณตา
ผมยังไม่ได้คิดยางนะครับ
เออยังไม่ได้กรีดเหรอแต่ปลูกยางไปแล้ว
ครับ ปลูกแล้วหากปลูก ปีปีกายนี่แหละว่าปี หกสิบสามเนี่ย
ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาก้าพันธุ์ยางก็ต้องซื้อมาใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเราก็คิดอาจจะอ่าปลูกผสมผสานกันไป
ซื้อ
ครับ
ด้วยก็ได้ครับอย่างเงี้ย
ปลูกทุกอย่างครับ
อ่าปลูกทุกอย่าง
ฮะแต่ สิปีที่มาเนี่ย
ลองปลูกตัวนี้ดูครับ
ครับ
จิได้สิปลูกตัวนี้เนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ให้เพิ่นมา
ครับครับก็ก็ลองประสาน
จัดการ
ครับ
พี่ธวัชชัยดู
ครับผม
นะครับพี่ธวัชชัยอยากฝากอะไรไว้ไหมครับ
ครับผมก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ครับที่ราคาแพงครับผม ก็มันเราก็ปลูกแล้วยางพาราก็ปลูกอ้อยก็ปลูกราคาก็ขึ้นดีบ้างไม่ดีมั่ง
อืม
ก็อยากจะให้มาลองดูครับว่าไม้ พยุงไหหลำพยุงเวียดนามที่ราคาแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเนี่ยโตไว เข้าแก่นไวเนี่ย
อันนี้สี่เดือน
มัน สี่เดือนครับผม
สี่เดือน
ก็ก็ก็น่าลองดีกว่าเหล้าขาวอย่างที่อย่างที่ท่านประธานบอกว่าดีกว่าเราซื้อเหล้าขาวครับขวดนึงเราก็ลองซื้อ
อ่า อ่า ต้นไม้ต้นหนึ่งใช่ใช่
สิ่งดีๆไว้ครับราคาแพงๆก็ลองลองดูครับผมครับครับ
บางคนเรา เทศกาลบ้านเรามันเยอะเนาะ
ครับ
วันหนึ่งเรากินเบียร์ก็ถ้าลังหนึ่งก็หกร้อยแล้ว แต่ถามว่าถ้าเราประหยัดเบียร์ลังหนึ่งก็เราได้ต้นไม้เป็นสิบต้นแล้วนะ
ครับผม
นึกออกไหมฮะ นะครับเบียร์ลังหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยอ่า
ถูกกฎหมายด้วย
จากเรากินเหล้าขาวเดือนละสี่ขวด เราลองลดลงเหลือเดือนละสองขวดก่อนก็ได้ ถ้าลดไม่ได้จริงไหมฮะหนึ่งมันดีต่อสุขภาพด้วยคุณตา
ครับครับครับมัน
สองอย่างน้อยคุณตาก็มีเงินออมในอนาคตด้วยนะครับมันเหมือนเราเอาเงินไปฝากไว้กับที่ดินของเรา
ไม่ ไม่ของหัวหน้าว่าอยู่
ครับผม อย่างน้อยบริษัทก็ให้ความมั่นใจว่าคุณปลูกไปแล้วเราไม่ได้ทอดทิ้งเรารับซื้อคืนกับท่านแน่นอน เรื่องตลาดเป็นหน้าที่ของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากใครสนใจ หรือหากใครสนใจที่ต้องการเปลี่ยนแนวความคิดเหมือนพี่ธวัชชัยเหมือนน้องขงเบ้งนะครับ
ครับผม
เกษตรกรที่มีพืชแบบผสมผสานแนวใหม่นะครับเราจะปลูกพืชแบบเดิมๆเชิงเดี่ยวไม่ได้ละ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราคาดการณ์กับพืชหมุนเวียนนั้นน่ะราคามันขึ้นมันลงในแต่ละปีข้าวอย่างเงี้ยนะครับมีการขึ้นมีการลงนะครับมันไม่ได้แน่นอน มันสำปะหลังมีราคาขึ้นมีราคาลงยางพารามีขึ้นและมีลงยิ่งคุณปลูกเยอะเท่าไหร่ราคามันก็จะดาวลงมา
ข้าว ข้าวอย่างปีนี้นี่ เป็นไงพี่คงเบ้งข้าวปีนี้เป็นไงราคา
ข้าวปีนี้
ก็ต่ำ
<laughs> ก็ลองลอง
เห็นไหมฮะมัน มันมันเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ยากนะฮะมันก็อยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างแต่การปลูกไม้นะครับไม้อย่าลืมว่าเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปคุณปลูกวันนี้นะครับคุณรอเก็บเกี่ยวผลผลิตอีกตั้งสิบกว่าปีกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วคุณเก็บได้แค่ครั้งเดียวครับเมื่อคุณตัดละโค่นไม้ต้นหนึ่งไปแล้วหมดแล้วนะครับเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคานะครับตามกลไกท้องตลาดแล้วทุกคนก็จะเป็นห่วงว่าเอ้ราคามันจะขึ้นมันจะลงไหมยากครับใครปลูกก่อนได้ขายก่อนครับเพราะไม้ไม่ได้โตเท่ากันทุกต้น
ครับ
นะครับบางต้นที่ปลูกสามร้อยต้นเนี่ยอาจจะเลือกต้นตัดในปีชุดแรกที่พร้อมตัดละได้ขนาดเนี่ยอาจจะได้แค่ครึ่งหนึ่งก็ได้จริงไหมฮะทุกอย่างมันอยู่ที่ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ
เออ
ดี
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราจะยอมเปลี่ยนแนวคิดหรือเปล่าที่จะปลูกไม้ นะครับอย่าไปคิดว่าปลูกไม้วันนี้แล้วคุณจะได้เงินวันพรุ่งนี้คุณต้องรอตามรอบอายุหรือรอบตามหน้าไม้ที่ได้ขนาดนะครับบอกไว้เลย
ครับ
นะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวดงหลวงไว้นะครับหากใครจะติดต่อนะครับสามารถติดต่อได้พี่ธวัชชัยนะครับในราคาต้นกล้าก็เท่ากันอย่างน้อยก็มีตัวแทนดูแลท่านแล้วก็มีน้องของเบ้งมาช่วยดูแลด้วยนะครับอีก
ครับผมครับ
ครับครับครับ
แรงหนึ่ง หากใครสนใจที่จะดูสวนของพี่ธวัชชัยที่เริ่มปลูกไปแล้วสี่เดือนแล้วก็สวนของน้องของเบ้งก็เชิญติดต่อได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับท้ายคลิป
ครับผม ครับผม ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเก้าสอง ครับผมครับ
ศูนย์เก้าหกเจ็ดสองหกเจ็ดสองห้าหนึ่งครับ
ครับก็ทั้งสองท่านนะครับพร้อมยินดีให้ข้อมูลนะครับแล้วก็เพื่อใครอยากมานั่งดื่มแล้วคุยกันกับคุณตา
ยินดีให้ข้อมูล คุณตา <laughs> ครับผมครับ
นะครับ มีเบอร์โทรไหม
ผมอ่านหนึ่งตัวหนังสือไม่ได้ครับผม
<laughs>
อ่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นก็คือถ้าจะมาหาคุณตาด้วย
ไม่เป็นไร
อ่าผม
โทรหาพี่ธวัชชัยโทรหาน้องของเบ้งได้ใช่ไหม
ครับผมผมยอมแล้วนี่ผมอ่านหนึ่งตัวหนังสือไม่ได้ตัวเลขผมก็
อ่า เราจะทำจากนี่แหละแม้ว่าเราไม่ได้เรียนหนังสือไม่เป็นไรคุณตาแต่ถ้าเราปลูกไม้ที่มีมูลค่าในอนาคตและมีผู้รับซื้ออย่างบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คุณตามีเงินในอนาคตแน่นอนขอบคุณคุณตามากครับแล้ว
ครับ
ครับขอบคุณมาก
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับน้องขงเบ้งแล้วก็
ๆ ครับผมครับ
พี่ธวัชชัยนะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับผมก็จะออกเยี่ยมเกษตรกรทุกรายที่ซื้ออ่าต้นไม้จากบริษัทไปนะครับหากผมดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษในช่วงที่สถานการณ์โควิดนะครับก็รักษาระยะห่างนะครับก็สวมหน้ากากอนามัยปฏิบัติตามขั้นตอนเนาะนะครับด้วยความห่วงใยจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์
ครับผม
อย่างน้อยก็โควิดจะมาแต่เราก็ไม่ห่างกันหรอกครับ ทุกวันนี้เราโทรหากันได้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ครับ